อันนี้ของแท้เด้พี่น้อง <laughs> อันนี้ของแท้เด้ครับนี่ นี่ครับ หม่องมันสิแซ่บ จักสองใบเนาะเนาะ จักสองใบครับพี่น้อง พี่พาน้องมาย่างหาหมายยิงปลาคือเก่าครับ มื้อนี้สิเป็นหมายคลองนะครับ คลองพะเนียง หมายคลองพะเนียงนะครับ เดี๋ยวเราไปหาหม่องก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนนะครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวคำมีกันอีกเช่นเคยนะครับ มื้อนี้ก็มาฮอดหมายยิงปลาแล้วนะครับ มื้อนี้อยู่ที่ลำพะเนียงนะครับ ลำพะเนียงบ้านบ่าวนะครับผมเนาะ ลำพะเนียงนี่ก็สิยาวหลายหมู่บ้านนะครับ ยาวไปหลายหมู่บ้านนะครับ ไหลจนฮอดน้ำพองนะครับ ไหลลงเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ จากที่เฮาย่างมากะสิพอเห็นแน่แล้วนะครับ มื้อนี้มานั่งอยู่ใต้พุ่มไม้ครับ นั่งอยู่ใต้พุ่ม รอลุ้นไปนำกันพี่น้องนะครับ <coughs> เพื่อนๆ นะครับ รอลุ้นเบิ่งนะครับ สิมื้อนี้สิมีปลาให้เฮายิงบ่ครับผม เป็นตาได้กินได้อยากบ่ครับมื้อนี้ เดี๋ยวมาลองลุ้นไปนำกันครับพี่น้องครับ มันๆ ครับ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเด้อครับ ผู้ใดเข้ามารับชมก็ได้นะครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ หมายเฮามื้อนี้ก็อยู่ประมาณใต้พุ่มไม้นะครับ ใต้พุ่ม ใต้พุ่มมื้อนี้ครับ เทื่อมีปลาใหญ่ขึ้นมาให้เฮายิงนะครับ จอบๆ เบิ่งนะครับเนาะพี่น้องเนาะ นั่งลุ้นไปนำกันครับพี่น้องนะครับ เทื่อได้กดจากโตนะครับ พอได้กินสวยนะครับ บรรยากาศดีอยู่ครับ ทรงคืออยู่ เป็นตาอยู่ใต้พุ่มไม้เลยนะครับ เป็นตามีโตครับ เป็นตามีโตนะครับ เป็นตามีตัวนะ นั่งลุ้นกันจักหน่อยครับ ถือครับ ถือครับปลาทับทิมครับ ถือครับ หินยน มาดูมา มา มา ลากมาเลยนะครับ นะ โอ้ดินดีขึ้นกันเว้ย โอ้ มาแล้วครับมาแล้ว ใส่สวยครับ ทับทิมครับไปมา ต้มสวยตัวพี่น้อง บ่าย 3แล้วครับ หิวเขาแล้ว <laughs> ไปครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย เก็บผักมาใส่ต้มปลาครับ ผักสวนครัวรั้วกินได้ อยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาเขานี่แหละครับ อันงัวนี่เพิ่นเฮ็ดไว้กันงัวครับ งัวดื้องัวดื้อ โอ้บ่มีประตูพี่น้องเอ้ยรอดครับ หาบักเขือเครือหาบักเขือเครือหน่อยไปใส่ต้มปลาก่อนนะ นี่เป็นเบี้ยบักพริกครับ อันนี้หอมป้อมครับพี่น้อง เห็นบ่หอมป้อม ต้นหอมผักชีนั่นแหละภาษากลางนะครับบ้านนอกเกินหอมป้อมนะครับ ฟังทางนี้ก็มี ผักอีตูครับ แมงลัก ใช่ละมะเขือเทศ โอ้พี่น้องยอดกระถิน อันนี้เป็น สะระแหน่ครับ สะระแหน่ สะระแหน่และผักแพรวนะ อันนี้ก็เป็นบักแตงกวาน้อยนะครับ กำลังจะออกดอกกำลังจะออกหมากกำลังจะเป็นหมากตัวนี้นั่น กำลังจะเป็นหมากครับ กำลังจะเป็นหมากครับนี่ พี่น้อง กำลังงามๆเลยครับ นี่ครับแตงน้อยก็ได้ เอ้านกน้อย <laughs> นกน้อยบินมาติด นะครับ อันนี้ปุ๋ยเขาก็ใส่ปุ๋ยขี้งัวเขานะครับบักทั่วนะครับ ปุ๋ยขี้งัวกับ ปุ๋ยขี้แบ้นะครับ นี่ครับ โอ้ อันนี้ของแท้เด้พี่น้อง <laughs> อันนี้ของแท้เด้ครับนี่ นี่ครับ หม่องสีแซ่บ จักสองใบเนาะเนาะ จักสองใบครับพี่น้อง จักสองสามใบก่อนนะ ใส่หลายแซ่บหลายตัวนี้ <laughs> โหระพาใส่น้อย ตูไทย ใบกะเพราป่า ใบกะเพราโคก จัดเข้าไป ว้าว เยี่ยมไปเลย ว้าว ต้มเองกินเอง นักเลงพอ จวดจาดฟาดบุ้ม
ทำไมมีปลาแบบ จืดเลย
ทีเด็ดเขาอยู่นี่นะครับ ท่านได้ใส่ อันนี้ เส้นมะละกอ ตำกันดีๆ ใส่กับ
บรรยากาศดูสีส้ม
มะระขี้นก <coughs> สุดยอดครับพี่น้อง สุดยอดแล้วครับ เสร็จแล้วครับ ต้มปลาครับ นี่ตำบักหุ่งนะครับ
ไม่ นั่น
ใส่กับมะระขี้นกจักหน่อยนะครับ
ทิ้งออกไป ใส่แค่นี้พอ
มาครับพี่น้อง กินข้าวครับบัดนี้ มาครับผม กินต้มปลานำกันแซ่บๆ ครับพี่น้องนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด้อครับพี่น้องเด้อนะครับผมเนาะ นะครับ ขอบพระคุณหลายๆ นะครับ สำหรับผู้เข้ามารับชมคลิปนะครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวคำมีขอกิน อยากกินข้าวก่อนครับผม มาแซ่บๆ นำกันพี่น้อง ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งใส่กับมะระ มาครับพี่น้อง แซ่บ ข้าวสวยครับ ไปแล้วครับพี่น้อง บ๊ายบาย